สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับ ในเลขเด่นบนนะครับ ซึ่งจะเป็น เด่นบนที่เกี่ยวกับคู่โต๊ดบนนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วผมเคยนำเสนอไปนะครับซึ่งคู่โต๊ดนะครับ ก่อนอื่นก็โปรดมาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย การคำนวณนำมาจากสถิติการออกรางวัลต่างๆของงวดที่ผ่านมาซึ่งอาจจะมีทั้งผลที่ถูกและผลที่ผิด จึงโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจนำไปใช้ และการเข้ามารับชมณที่นี้ สำหรับในแนวทางคู่โต๊ดบนนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมนำเสนอไป ก็ใช้สูตร นะครับ โดยมีสูตรเด่นๆนะครับ ก็ปรากฏว่า มีสูตรตายนะครับตั้งเยอะเลยนะครับ มีเข้าอยู่แค่สามสูตร ห้าสูตรเองนะครับ เข้าสูตรนี้นะครับสามสูตรมาเข้าอีกสองสูตรนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับผมก็ จะเลือกเฉพาะสูตรเด่นๆ ที่ยังไม่มีผิดนะครับ เอามา จับเป็นคู่โต๊ดให้นะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วคู่โต๊ดผมวางไว้นะครับก็มีเยอะนะครับ มีทั้งสิบหกคู่โต๊ดนะครับ ก็เข้าอยู่ คู่โต๊ดนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เน้นผมไปเน้น อยู่ สี่คู่นี้นะครับ ปรากฏว่า ไปเน้นแปดกับเจ็ดนะครับมันไม่มานะครับ มาเข้าอยู่แถวหก นะครับ ดังนั้นในงวดนี้ก็คิดว่า จะไม่มีพลาดนะครับ คิดว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคู่โต๊ดที่ผมจะวางให้ ในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ก็คัดเหลือเฉพาะสูตรนะครับ ที่ ยังไม่มีผิดนะครับ เอามาให้นะครับ และสูตรที่โอกาสผิดมีน้อยมาเพิ่มให้นะครับ ในสูตรแรกนะครับสูตรนี้ได้ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ซึ่งผมก็นำเสนอไปในงวดที่แล้วนะครับ ซึ่งเดินมาตั้งแต่ มกรามานะครับ ก็เข้ามา สูตรละหนึ่งตัวนะครับ จนมาถึงงวดนี้นะครับ ก็เข้าอยู่ที่หก งวดนี้ได้ห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดสูตรนี้นะครับก็ จะใช้ผลรางวัลที่หนึ่งย้อนหลังเป็นหนึ่งงวด นำมาบวกรวมกันนะครับ ก็คืองวดที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับ ก็เอา ศูนย์บวกเก้าบวกห้าบวกแปด บวกหกบวกเจ็ดนะครับได้สามสิบห้า เก้าห้านับเป็นสามตำแหน่งห้าหกเจ็ดนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ซึ่งคิดว่า ยังไงแล้วในงวดนี้นะครับเลขนี้เป็นตัวยืนนะครับ เพราะมันชนอยู่ที่หลักร้อยนะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ซึ่งผมก็เกริ่นไปในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วนะครับว่า ห้าหกเจ็ดงวดนี้นะครับจะต้องมีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ในสูตรที่สองนะครับก็เดินยาวต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีมกรามาเหมือนกัน นะครับ ยังไม่มีผิดแม้แต่งวดเดียวนะครับ จนถึงงวดที่ออกหกศูนย์หกก็เข้าอยู่ที่ศูนย์นะครับ งวดนี้ได้หนึ่งสองสามนะครับ ดังนั้นหนึ่งสองสามงวดนี้จะต้องมีติดมาอยู่หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเห็นแล้วนะครับก็จะได้คู่โต๊ดชัวร์ๆนะครับ อย่างน้อย มีอยู่สามคู่นะครับ วิธีคิดนะครับก็จะใช้ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกด้วยแปดคงที่นะครับ หลักสิบล่างก็คือเก้าหลักหน่วยล่างก็คือสี่ เก้าบวกสี่นะครับ ได้สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็คิดว่า งวดนี้นะครับยังไงแล้วต้องให้มีเลขนี้ติดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ในสูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับเดินยาวต่อเนื่องมาตั้งแต่มกรามานะครับ ยังไม่มีผิดนะครับ จนถึงงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าอยู่ที่ศูนย์นะครับ ออกหกศูนย์หกเข้าอยู่ที่ศูนย์ งวดนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม นะครับ สูตรนี้ใช้ หลักหมื่น บวกหลักร้อย บวกหลักสิบบวกหลักหน่วยบนนะครับ หลักหมื่นก็คือเก้านะครับ หลักร้อยก็คือหกหลักสิบก็คือศูนย์หลักหน่วยก็คือหก เก้าบวกหกบวกหกนะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็มั่นใจว่าสูตรนี้นะครับ ก็จะต้องมีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เดินยาวๆมาเหมือนกันนะครับ ใช้หลักสิบ นะครับ ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกด้วยหกคงที่นะครับ มันจะต่างกับสูตรนี้นะครับ ในสูตรนี้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกด้วยแปดคงที่ได้หนึ่ง สอง สามนะครับ อันนี้ใช้ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกด้วยหกคงที่ สูตรนี้ก็เดินยาวๆมาเหมือนกันนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่เข้าอยู่ที่หกนะครับ ในงวดนี้ได้ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ สองตัวล่างออกเก้าสี่กับเก้าบวกสี่บวกหกนะครับได้สิบเก้า ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งจะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ผมก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ในสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับ ตั้งแต่มกรามานะครับ มีผิดอยู่แค่สองงวดติดกันนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ผิดเลยนะครับเดินยาวๆมานะครับ จนถึงงวดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็เข้าอยู่ที่ศูนย์ นะครับ เข้าอยู่ที่ศูนย์ งวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้านะครับ วิธีคิดนะครับก็จะใช้ หลักร้อยบวกกันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วยเก้าคงที่นะครับ หลักร้อยก็คือหกบวกกันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยเก้าคงที่นะครับ หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้านะครับ ได้ยี่สิบเจ็ดก็คือเจ็ด เจ็ดแปดเก้านะครับ สูตรนี้ก็มั่นใจว่าจะต้องเดินต่อนะครับต้องต้องมีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็ผมมาวางไว้ให้ตรงนี้นะครับเจ็ดแปดเก้าครับ สูตรนี้เป็นสูตรร้อยมาลัยนะครับ ซึ่งก็เดินดีมาตั้งแต่ต้นปีมายังไม่มีผิดนะครับ เพิ่งมาผิดงวดเล็กเบิ้ลงวดหกศูนย์หก นะครับ ดังนั้นงวดนี้ผมจะใช้ต่อนะครับเพราะผมมั่นใจว่าสูตรร้อยมาลัยนี้ ยังจะใช้ได้อยู่นะครับ ก็นำมาบวก ร้อยมาลัยลงมานะครับ ใช้ผลรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะครับ ประกบกับสองตัวล่างนะครับ นำมาบวกร้อยมาลัยลงมานะครับ ก็จะได้หก เจ็ด แปด นะครับ หก เจ็ด แปดผมก็มั่นใจว่าจะต้องมีมาอยู่หนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นในหกสูตรนี้นะครับ จะได้คู่โต๊ดเด่นนะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เลขเจ็ดจะมีอยู่สาม สามตำแหน่งนะครับ เลขหนึ่งจะมีอยู่สามตำแหน่ง นะครับ เลขแปดมีสองตำแหน่งเลขเก้ามีสอง สองตำแหน่งนะครับ และมีห้ามีหกนะครับ เดี๋ยวผมให้เครดิตในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับ ในสามในสามสูตรนี้นะครับ ก็จะจับเป็นคู่โต๊ดให้นะครับ ก็จะมีห้ามีหกมีเจ็ดเป็นตัวตั้งนะครับ ซึ่งในแนวทางของสูตรเด่นหลักร้อยแล้วห้า หก เจ็ดจะเด่นที่หลักร้อยนะครับ ผมก็มาวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับน่าจะมาที่สิบหน่วยนะครับ ผมก็มาวางไว้ให้นะครับก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม หก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ ในเก้าชุดคู่โต๊ดนี้นะครับผมมั่นใจว่างวดนี้มีอยู่หนึ่งคู่แน่นอนนะครับ ดังนั้นท่านต้องหาเลขเด่นนะครับมาประกบท่านจะได้ชุดสามตัวโต๊ดนะครับ ในเก้าคู่นี้นะครับ การจะได้ เล่นชุดสามตัวโต๊ดก็อย่าคำนึงถึงเลขดับนะครับ ไม่ว่าจะดับหลักหรือดับแต้ม นะครับ หรือดับทุกหลักนะครับ เพราะให้ถือว่า เลขทุกตัวมีโอกาสมาได้นะครับ ดังนั้น ท่านต้องพิจารณาหาเลขเด่นมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับเพื่อมาประกบ นะครับในเก้าชุดนี้นะครับ แต่ถ้าหากท่านจะเล่นทั้งเก้าคู่ นะครับ เพียงหาเลขเด่นมาตัวเดียวนะครับมาประกบที่มั่นใจว่ามันจะมาแน่นอนนะครับ ท่านก็ได้ชุดโต๊ดอยู่เก้าคู่นะครับ หรือท่านมั่นใจอยู่แค่ เลขใดเลขหนึ่งระหว่างห้า หก เจ็ด ถ้าหากมั่นใจว่าเลขห้ามานะครับนั่นก็เล่นอยู่ได้แค่สามคู่นะครับ ดังนั้นคิดว่าในชุดคู่โต๊ดนี้นะครับในเก้าคู่นี้นะครับจะต้องมีมา ในงวดนี้อย่างน้อยหนึ่งคู่ นะครับ ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในงวดนี้นะครับ หากผมจะจับชุดคู่โต๊ดเป็นชุดสามตัวโต๊ดให้นะครับจากเก้าคู่นี้นะครับ ก็จะได้ สามตัวโต๊ดทั้งหมดนะครับ ตัวที่ผมจะเอาเข้ามาประกบ กับเก้าคู่นี้ก็จะมีเลขศูนย์ เลข เลขเลขศูนย์เลขแปดเลขเก้าและเลขที่ไม่มีนะตรงนี้คือเลขสี่นะครับ แต่ตามแนวทางผมแล้วเลขสี่เป็นเลขดับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากจะเล่นคู่โต๊ดผมก็ไม่คำนึงถึงว่ามันจะเป็นเลขดับหรือเปล่านะครับ ผมก็จะเอาเลขสี่มาวางไว้ เป็นชุดคู่โต๊ดด้วยนะครับ ดังนั้นใน เก้าคู่โต๊ดนี้นะครับก็จะได้ชุดสามตัวโต๊ดนะครับ มีทั้งหมดนะครับ มีกลุ่มที่เป็นเลขห้านะครับ ก็มีทั้งหมดสิบสอง สิบสองชุด นะครับ กลุ่มที่เป็นเลขหก นะครับก็มีอยู่สิบสองชุดนะครับ กลุ่มที่เป็นเลขเจ็ด ก็จะมีอยู่สิบสองชุดนะครับ ตอนนี้ มันอยู่ที่ว่า ระหว่างห้า กับกลุ่มหกกับกลุ่มเจ็ดนะครับในสามกลุ่มนี้ท่านคิดว่ากลุ่มไหนจะมานะครับ ถ้าคิดว่ากลุ่มห้าจะมานะครับท่านก็มอง นะครับเฉพาะในกลุ่มห้าผมก็มั่นใจว่าถ้าหากห้ามาจริงนะครับชุดสามตัวโต๊ดก็จะอยู่ในนี้นะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้เป็นชุดสามตัวโต๊ดสม ที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากมันไม่ออกเบิ้ลนะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วผมวางไว้มีสองศูนย์หกนะครับแต่ไม่มีหกศูนย์หกนะครับ ก็ คิดว่างวดนี้นะครับในสามกลุ่มนี้จะต้องมี ชุดสามตัวโต๊ดอยู่ หนึ่งชุดแน่นอนนะครับตอนนี้อยู่ที่ว่าระหว่างห้า หก เจ็ดท่านคิดว่าตัวไหนจะมา แต่มันจะไม่มาด้วยกันนะครับ ห้ากับหกจะมามาจะไม่มาด้วยกันหกกับเจ็ดจะไม่มาด้วยกัน นะครับหรือเจ็ดกับห้าก็ไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับ มันจะแยกกันมานะครับมันก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เพียงแต่ว่าท่านหาเลขเด่นนะครับถ้าหากท่านคิดว่าเลขงวดนี้ เด่นเลขแปด ท่านก็มองเฉพาะเลขที่ติดเลขแปดนะครับ ติดเลขแปด นะครับ ถ้าหากคิดว่างวดนี้ เด่นเลขสี่ท่านก็มองเฉพาะชุดที่เป็นเลขสี่ นะครับ ในการจับชุดของผมนี้นะครับคิดว่า น่าจะเป็นชุดสามตัวโต๊ดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในงวดนี้นะครับถ้าหากมันไม่ออก เบิ้ลออกหากนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ให้มัน หาว่าระหว่างห้า หก เจ็ดนะครับในสามกลุ่มนี้ ท่านคิดว่าตัวไหนจะมานะ เลขห้าถ้าคิดว่าเลขห้ามาก็มองเจ้ากลุ่มห้าก็ได้นะครับก็มีอยู่สิบสองชุด แล้วก็มาไล่คัดออกเอานะครับถ้าคิดว่าเลขหกจะมางวดนี้นะครับมันก็มีอยู่แค่สิบสองชุดนะครับ ท่านก็ มาไล่คัดตัวเด่นเอานะครับเอาเลขเด่นมาประกบเอานะครับ ถ้าคิดว่าเป็นเลขเจ็ดนะครับ ก็มองเฉพาะกลุ่มที่เป็นเลขเจ็ดนะครับ ที่ผมวางมาให้นี้ถือว่าแคบที่สุดแล้วนะครับ โดยถ้าหากแยกเป็นกลุ่มให้นะครับ ก็มั่นใจว่าในสามกลุ่มนี้นะครับ จะมีชุดสามตัวโต๊ดอยู่ หนึ่งชุดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นก็ให้เอาไปพิจารณานะครับ ก็แคปหน้าจอไปนะครับณตรงนี้นะครับเอาไปพิจารณา ในชุดสามตัวโต๊ดนะครับซึ่งผมวางไว้ให้นะครับ ไม่คำนึงถึงเลขดับนะครับ ไม่ว่าจะดับแต้มดับหลักนะครับหรือดับทุกหลักนะครับ ก็ถือว่าทุกตัวมีสิทธิ์มานะครับ เนื่องจากเป็นชุดสามตัวก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เพียงแต่พิจารณาว่าระหว่างกลุ่มห้ากลุ่มหกกลุ่มเจ็ดท่านคิดว่ากลุ่มไหนจะมานะครับ แล้วก็แคปหน้าจอในชุดคู่โต๊ดเก้าคู่นี้ไปนะครับ ซึ่งในเก้าคู่นี้มีแน่นอนอยู่หนึ่งคู่นะครับ โดยหาตัวมาประกบอีกหนึ่งตัว นะครับ หรือหากท่านชอบเลขเบิ้ลนะครับท่านก็ จะเบิ้ลหนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง สาม สามนะครับหรือหก หก ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ ก็ลองพิจารณาณจุดนี้นะครับ แต่ถ้าหากมันออกเลขเบิ้ลจริงนะครับ ในคู่โต๊ดนี้ก็ยังจะคง ไม่ผิดนะครับมันจะมีอยู่สองตัว ในสามตัวท้ายที่หนึ่งหมดนี้นะครับถึงแม้มันจะออกเบิ้ล นะครับ แต่ถ้ามัน ออกเบิ้ลนะครับในชุดที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้ก็จะผิด นะครับ ชุดนี้จะผิด แต่ถ้ามาหากมันออกเบิ้ล ในคู่โต๊ดเก้าคู่นี้จะไม่มีผิดนะครับมันจะมีอยู่หนึ่งคู่นะครับไม่ว่ามันจะเบิ้ลเลขอะไรนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ ในแนวทางที่ผมจับมาให้นี้นะครับ ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางคู่โต๊ดบนและสามตัวโต๊ดบนนะครับซึ่งผม เอามานำเสนอให้พิจารณานะครับ ตอนนี้ให้พิจารณาว่า ห้า หก เจ็ด ในเลขสามเลขนี้คิดท่านคิดว่าตัวไหนจะมานะครับเพราะผมมั่นใจว่ามันจะมีมาอยู่หนึ่งตัวนะครับระหว่างเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับ ถ้าหากมันมาเลขห้าก็อยู่ในกลุ่มห้านะครับ เลขหกก็อยู่ในกลุ่มหกและเลขเจ็ดก็อยู่ในกลุ่มเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้คลิปต่อไปผมจะมาสรุปให้นะครับโดยจะมาคัดในชุดเด่น ในคู่โต๊ดนี้ให้นะครับ และอาจจะเป็นชุดสามตัวตรงนะครับ แต่ตอนนี้เอาคู่โต๊ดนะครับ กับชุดสามตัวโต๊ดที่ผมวางไว้ให้นี้เอาไปพิจารณาก่อนนะครับ โดยเอาเก้าคู่โต๊ดนี้ไปพิจารณาหาตัวมาประกบนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็รบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ